สำหรับสาวไทยที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัว อายุเยอะลดยากดื้อยาพุงหนาขาเบียด วันนี้มะลิมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ วี เอส วี เอส เป็นสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ถูกคิดค้นและทดลองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ตัวนี้เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลโปโซม ซึ่งสามารถดูดสารอาหารได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราจะลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ขบวนการของเขานะคะ จะดึงเอาไขมันตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องออกมาเผาผลาญก่อน ช่วงแรกๆสัดส่วนจะลงก่อนนะคะ และหลังจากนั้นน้ำหนักจะค่อยๆลดลงตาม อย่างตัวมะลิเองมีปัญหาอายุเยอะลดยากนะคะ เมื่อก่อนมะลิหนัก ห้าสิบเจ็ด มะลิกิน วี เอส ไปสองกล่องนี่แหละค่ะ น้ำหนักตอนนี้ลงเหลือ ห้าสิบ แล้ว ประทับใจมากเลยค่ะ ไปที่ไหนเจอใครก็ถามว่าไปทำอะไรมา ทำไมผอมลง บอกเคล็ดลับหน่อย นี่เลยค่ะ เคล็ดลับของมะลินะคะ วี เอส ค่ะ